อนาคตอยากจะทำอาชีพอะไรคะ
อนาคตอยากจะทำอาชีพ Airport Announcement ค่ะ หรือว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ในสนามบินค่ะ
ทำไมถึงอยากทำอาชีพนี้คะ
ก็หลักๆก็น่าจะด้วยเรื่องของเงินเดือนค่ะ แล้วก็ในส่วนของความฝันวัยเด็กอยากทำงานในสนามบินค่ะ
แล้วต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นอาชีพนี้คะ
ก็คงต้องศึกษาเกี่ยวกับในด้านนี้มากๆค่ะ แล้วก็เอ่อฝึกฝนภาษาแล้วก็บุคลิกภาพของตนเองตลอดค่ะ
โอเค
ในอนาคตอยากจะทำอาชีพอะไรคะ
อยากทำอาชีพสจ๊วตบนสายการบินครับ
ทำไมถึงอยากทำอาชีพนี้คะ
เอ่อเพราะว่าอาชีพนี้เงินเดือนค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ผมเคยทำงานเกี่ยวกับการบริการมาแล้ว เราคิดว่างานสจ๊วตน่าจะเหมาะกับผมดีครับ
แล้วต้องทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนั้นได้คะ
เอ่อผมคิดว่าต้องเรียนเรื่องด้านภาษาการบริการแล้วก็อ่าฝึกการว่ายน้ำบุคลิกภาพด้วยครับ
ในอนาคตอยากประกอบอาชีพอะไรคะ
อยากเป็นนักเขียนค่ะ
ทำไมต้องการที่จะประกอบอาชีพนี้คะ
เพราะอยากแชร์ประสบการณ์และเรื่องราวที่ได้เจอ แล้วก็อยากจะสร้างสิ่งที่จินตนาการไว้ให้เป็นจริงในบทความหรือนิยายของเราค่ะ ให้คนอื่นได้อ่าน
แล้วต้องทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนี้ได้คะ
เราจะต้องเข้าใจหนังสือแล้วก็เข้าใจลำดับเรื่องราวเหตุการณ์ แล้วก็เข้าใจความความเป็นมนุษย์ให้มากขึ้น ถึงจะแต่งเรื่องบางเรื่องออกมาให้เป็นหนังสือได้ค่ะ
ในอนาคตอยากทำอาชีพอะไรคะ
อยากจะทำอาชีพครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ
ทำไมถึงอยากประกอบอาชีพนี้คะ
เพราะว่าเป็นอาชีพที่เป็นราชการก็จะได้เงินเดือนที่มั่นคงแถมถ้าสอนเป็นภาษาอังกฤษก็จะได้เงินเดือนที่สูงด้วยค่ะ
แล้วต้องทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนั้นได้คะ
ก็จะต้องมีทักษะพื้นฐานในด้านการอ่าน การเขียน การพูด แล้วก็การฟังค่ะ แล้วก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์กับเด็กที่ดี เด็กถึงจะแบบตั้งใจเรียนแล้วก็ฟังครูสอนได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสุพนัทยงยิ้มชื่อเล่นชื่ออ่านจาก EIC ครับ
อาชีพที่อยากเป็นคืออะไรคะ
อยากเป็นเอาจริงๆ actually อยากเป็นนักร้องนักแสดงครับ
แล้วทำไมถึงอยากเป็นคะ
สาเหตุที่อยากเป็นเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าหลงใหลในการแสดงแล้วก็การร้องเพลงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็แบบว่ามีงานอดิเรกเป็นการแบบดูซีรีส์ดูละครและฟังเพลงเป็นปกติอยู่แล้วครับ
แล้วคิดว่าเราจะทำยังไงถึงจะได้เป็นอาชีพที่เลือกคะ
ทำยังไงถึงอยากจะได้เป็นอย่างแรกเลยก็คือต้องค้นพบก่อนว่าตัวตน character เราเป็นยังไง และอย่างที่สองเราต้องมีความมุ่งมั่นมานะพยายามโดยการแบบว่านำตัวเองไปอยู่ในจุดจุดนั้น อย่างเช่นพวกแบบว่าไปหางาน cast อะไรประมาณนี้ และอย่างสุดท้ายเลยก็คือต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ไม่ไปฟังเสียงคนรอบด้านในทางลบไม่ดีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคคุณกัสคุณอยากเป็นอะไรในอนาคตครับ
อยากเป็นเซลล์ต่างประเทศค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นเซลล์ต่างประเทศครับ
เพราะว่าตัวการเองอะค่ะตอนเด็กก็คือทำงานขายของมาตั้งแต่เด็กเลยก็คือขายมาหลายอย่างมากๆค่ะทั้งขายของที่หน้างานแล้วก็ขายของทางออนไลน์ค่ะ
อืมแล้วสำหรับคุณกัสแล้วเนี่ยคิดว่าวิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดจุดนั้นได้ควรทำอย่างไรครับ
ก็การก็จะทำงานตอนนี้ค่ะการทำงานที่เป็นเกี่ยวกับ ประมาณว่าขายขายภาพที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันได้คุยกับต่างชาติด้วยแล้วว่าเราก็จะได้ contact จากหลายๆทางด้วย
อืมเป็นความคิดที่ดีครับขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ครับคุณกัส
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณตะโมค่ะ again and again ค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับงานในอนาคตที่คุณตะโมอยากทำนะคะคุณตะโมอยากทำอะไรคะ
อยากเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นคะ
เพราะว่าดิฉันชอบดูข่าวสารค่ะ แล้วก็ชอบติดตามข่าวสาร แล้วก็อยากเป็นคนแบบเผยแพร่ค่ะ
ค่ะข้อสามนะคะคุณตะโมคิดว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างคะถึงจะได้เป็นนักประกาศข่าวได้คะ
ค่ะจะต้องเป็นคนที่รู้เท่าทันในเหตุการณ์นะคะ ข่าวสารทั่วโลกแล้วก็สนใจติดตามอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ต้องรู้จัก
จะจบอยู่แล้ว คุณตะโมดูเป็นคนอารมณ์ดีนะคะอ่าพูดต่อเลยไหมคะ อ่าค่ะเราฟังอยู่นะคะ อ่านิดนึงอีกนิดนึงแล้วค่ะ
รู้จักทำงานเป็นทีมค่ะ
มีเท่านี้ใช่ไหมคะอ๋อขอบคุณสำหรับข้อสัมภาษณ์นะคะสวัสดีค่ะ
มาส้มมาส้มแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับส้มส้ม EIC นะคะ อ่าจะมาขอสัมภาษณ์ส้มส้มหน่อยค่ะ อ่าในอนาคตส้มส้มอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นอ่าไม่ใช่ว่าอยากเป็นค่ะเรียกว่าอยากมีธุรกิจส่วนตัวค่ะอย่างเช่นมีรีสอร์ทของตัวเองหรือเปิดโรงแรมเปิดคอนโดค่ะคือฝันสูงมากค่ะนี่คือสิ่งที่อยากเป็นค่ะ
อ่าอ่าแล้วทำไมถึงอยากทำอาชีพนี้คะหรือว่าอยากเป็นอาชีพนี้เพราะอะไรคะ
เพราะคิดว่าอาชีพนี้นะคะมั่นคงค่ะถ้าเราสามารถทำได้แล้วมันมั่นคงค่ะมันพยุงเราได้ตลอดชีวิตค่ะ
อ่าแล้วคำถามสุดท้ายนะคะส้มส้มจะทำยังไงให้ตัวเองได้ไปถึงอาชีพนี้นะคะ
ก็อย่างส่วนตัวนะคะจะมีความรู้แค่ด้านภาษาค่ะเราอาจจะต้องไปเรียนรู้ด้านเกี่ยวกับบริหารการตลาดรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์เพิ่มค่ะเพราะว่าเราอาจจะ มันต้องใช้สิ่งนะคะเราถึงจะทำได้นะคะอาจจะเริ่มจากพนักงานทั่วไปค่ะ
ค่ะขอบคุณส้มๆมากค่ะวัน
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณดาฟนะคะเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ งานในอนาคตที่คุณดาฟเขาอยากทำนะคะคุณดาฟอยากทำอะไรคะ
อยากเป็นนักแข่งมอโต้จีพีครับ
โอ้โหน่าสนใจมากค่ะทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนี้คะ
ชอบขับรถครับ
แค่นั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วคุณดาฟคิดว่ามีคุณสมบัติห หรือต้องทำยังไงบ้างคะถึงจะเป็นสิ่งนั้นได้ค่ะ
ผมคงต้องขับรถบ่อยๆครับ
แค่นั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่มีฝึกอย่างอื่นเลย
ผมต้องฝึกครับ แล้วก็เอาตัวเองไปอยู่ในโอกาสที่ อยู่ในการแข่งขัน เช่น อาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆก่อน แล้วก็ ขยับไปเรื่อยๆครับผม
น่าสนใจมากนะคะ ขอบคุณคุณน้ำนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ